สงสัยกันไหม ช่วงนี้เห็นคนดัง นักกีฬา CEO ใส่สายรัดประหลาดประหลาด ไม่มีหน้าปัด มันคืออะไรกันแน่ มันคือ WHOOP WHOOP ไม่ใช่นาฬิกา ไม่โชว์เวลา แต่เป็นสายรัดชีวภาพ ที่คอยเก็บข้อมูลร่างกายคุณ 24 ชั่วโมง ทั้งอัตราการเต้นหัวใจ การนอน ความเครียด ไปจนถึงสัญญาณเจ็บป่วยก่อนจะป่วยจริงๆ โอ้โห พูดง่ายๆ คือใส่ WHOOP เท่ากับมีผู้ดูแลสุขภาพ มาเฝ้าร่างกายคุณตลอดเวลา แล้วมันยังมี AI ที่จับมือกับ OpenAI แนะนำแบบส่วนตัวอีก ไม่ใช่ค่าเฉลี่ยมั่วๆ นะ ทีนี้เรื่องเงิน WHOOP ใช้โมเดล Subscription จ่ายเดือนละ 500 ถึง 1,000 บาท แล้วได้สายรัดมาฟรี แต่ในไทยถ้าอยากได้ต้องพึ่งผู้นำเข้าแพงกว่าเดิมแน่นอน เพราะงั้น WHOOP เลยกลายเป็นของเล่นสุดฮิต ทั้งโรนัลโด CEO ไทยเพียบ ถามจริง คุณพร้อมไหมที่จะจ่ายค่าดูสุขภาพ แล้วคุณล่ะ คิดว่า WHOOP คุ้มไหม หรือมันก็แค่ของเล่นหรูสำหรับคนรวย คอมเมนต์มาครับ